สวัสดีครับนักศึกษาและท่านผู้ฟัง รายการวิทยุกระจายเสียงที่ท่านรับฟังอยู่นี้เป็นรายการของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประกอบชุดวิชาระบบสารสนเทศและระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรมรายการที่สองเรื่อง แนวคิดเกี่ยวกับระบบสารสนเทศในอุตสาหกรรมผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ นักศึกษาและท่านผู้ฟังทุกท่านครับรายการของเราในวันนี้นะครับจะขอนำเสนอในประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ครับประเด็นแรกแนวคิดเกี่ยวกับระบบสารสนเทศในอุตสาหกรรมประเด็นที่สองการนำระบบสารสนเทศมาใช้ในอุตสาหกรรม และวิทยากรของรายการในวันนี้นะครับท่านก็คืออาจารย์สิริพิชญ์ วรรณภาสอาจารย์ประจำหลักสูตรอุตสาหกรรมสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และอาจารย์ยังเป็นกรรมการกลุ่มผลิตในชุดวิชาระบบสารสนเทศและระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรมด้วยครับ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการได้เลยครับ นักศึกษาและท่านผู้ฟังครับขณะนี้อาจารย์สิริพิชญ์ วรรณภาสก็ได้มาอยู่กับผมณที่นี้แล้วนะครับเชิญนักศึกษาพบกับอาจารย์ได้เลยครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์ครับก่อนอื่นผมคงต้องขอรบกวนให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงแนวคิดของหน่วยที่หนึ่งนี้นะครับซึ่งคงจะต้องครอบคลุมทั้งระบบสารสนเทศในอุตสาหกรรมว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะสำหรับในเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับระบบสารสนเทศในอุตสาหกรรมนะคะในส่วนของความเป็นมาเนี่ยก็จะสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะสำหรับในเรื่องของระบบสารสนเทศทางการผลิตนะคะจะเป็นระบบที่ช่วยสนับสนุนงานทางด้านการผลิตและการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการวางแผนและการควบคุมขั้นตอนของการผลิตสินค้าและบริการนะคะในส่วนของกระบวนการผลิตเนี่ยจะมีขั้นตอนแล้วก็มีกระบวนการที่ต่อเนื่องกันค่ะอาจารย์คะที่จะต้องอาศัยระบบการวางแผนทรัพยากรขององค์กรมาช่วยร่วมกับระบบสารสนเทศนะคะเพื่อว่าเราจะใช้ ในการจัดการงานด้านทางการผลิตค่ะเพื่อให้การทำงานเนี่ยเกิดความยืดหยุ่นและสามารถดำเนินงานได้ตามความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะสำหรับหน้าที่หลักๆของระบบสารสนเทศทางการผลิตเนี่ยเราจะใช้ ช่วยในการจัดการงานทางด้านเอกสารนะคะแล้วก็ ลดภาระของผู้บริหารองค์การในการควบคุมการดูแล การทำงานให้อยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ค่ะแล้วก็เครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะทั้งนี้เพื่อทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกรวดเร็วแล้วก็ตั้งแต่ระบบเรื่องของการวางแผนการผลิตนะคะการดำเนินงานการควบคุมสินค้าคงคลังการจัดซื้อการจัดการทรัพยากรในองค์กรรวมทั้งระบบการไหลเวียนของสินค้าและบริการด้วยค่ะอาจารย์คะ
ครับพอได้รับทราบแนวคิดนี้นะครับผมก็ชักเริ่มสนใจแล้วครับอาจารย์อยากจะทราบถึงความหมายและความสำคัญที่เกี่ยวกับระบบสารสนเทศในอุตสาหกรรมอาจารย์พอจะอธิบายให้ทราบสักนิดได้หรือไม่ครับ
ค่ะแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของเอ่อความหมายนะคะก่อนอื่นเราจะต้องมารู้ถึงความหมายของระบบสารสนเทศทางการผลิตก่อนนะคะ
ครับ
ว่าระบบสารสนเทศทางการผลิตเนี่ยนะคะอาจารย์เป็นระบบที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อใช้สนับสนุนกิจกรรมแล้วก็หน้าที่งานทางด้านการผลิตและการดำเนินงานค่ะส่วนกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับในเรื่องของทั้งการวางแผนการควบคุมกระบวนการดำเนินงานทุกๆกระบวนการเหล่านี้ล่ะค่ะเราใช้ระบบสารสนเทศทางการผลิตเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของกิจการหรือองค์กรนั้นๆนะคะทำงานได้สะดวกขึ้นนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างธุรกิจนะคะก็พวกกลุ่มธุรกิจของการขนส่งนะคะอาจารย์พวกผู้ค้าปลีกต่างๆสถาบันการเงินนะคะแล้วก็ธุรกิจที่จะส่งผลให้ องค์กรในฐานะคู่ค้าภายนอกนะคะมีประสิทธิภาพทางด้านการวางแผนการผลิตแล้วก็ควบคุมการดำเนินงานด้วยค่ะ ซึ่งในส่วนของการดำเนินการผลิตนี้นะคะจะต้องอยู่บนพื้นฐานการใช้ระบบคอมพิวเตอร์เป็นสำคัญค่ะอาจารย์คะในส่วนของการใช้คอมพิวเตอร์อันนี้ที่เข้ามาช่วยนะคะสามารถจำแนกออกเป็นสี่ประเภทนะคะก็คือประเภทแรกค่ะระดับกลยุทธ์ระบบสารสนเทศในระดับกลยุทธ์นะคะซึ่งเป็นระบบที่ช่วยการ บริหารงานในระดับสูงค่ะอาจารย์ อันนี้เนี่ยจะช่วยการทำงานให้กับผู้บริหารเพื่อวางแผนกลยุทธ์ในส่วนขององค์กรทางการผลิตค่ะอาจารย์ในส่วนของเอ่อระบบที่สองนะคะจะเป็นระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารค่ะสำหรับระบบนี้นะคะเราใช้เพื่อการตัดสินใจค่ะช่วยในการตัดสินใจและการบริหารงานให้กับผู้บริหารระดับกลางขององค์กรก็ได้แก่พวกหัวหน้างานนะคะแล้วก็กลุ่มที่สามนะคะจะเป็นระบบสารสนเทศสำหรับผู้ชำนาญการค่ะอาจารย์ตรงนี้เนี่ยเราใช้ระบบนี้สนับสนุนสำหรับผู้ที่มีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลรวมทั้งวัตถุประสงค์ในการใช้ข้อมูลของระบบสารสนเทศสำหรับผู้ชำนาญการนี้นะคะเราจะช่วยให้มีการนำความรู้ใหม่ๆค่ะอาจารย์ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องของ
ครับ ครับ
เค เอ็ม มาใช้ในองค์กรนะคะอาจารย์อย่างเช่น ถ้าเป็นองค์กรกลุ่มของการผลิตรถยนต์กลุ่มของ โตโยต้า ขออนุญาตเอ่ยนามเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเริ่มมีการจดบันทึกนะคะอาจารย์แล้วก็มีการทำงานอย่าง ที่เรียกที่ว่าน่าสนใจค่ะอาจารย์แล้วก็ทำให้องค์กรเขาสามารถที่จะลดต้นทุนทางการผลิตได้เป็นอย่างดีนะคะในส่วนสุดท้ายค่ะอาจารย์คะก็คือระบบสารสนเทศสำหรับผู้ปฏิบัติงานค่ะตรงนี้เนี่ยจะช่วยสนับสนุนการทำงานให้กับผู้ปฏิบัติงานนะคะตัวอย่างเช่นการจัดทำเรื่องใบเสร็จนะคะรายการขายการควบคุมวัสดุของหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เป็นต้นค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
จากที่กล่าวมานะคะโดยสรุปภาพรวมก็คือความหมายของระบบสารสนเทศทางการผลิตเนี่ยนะคะจะมุ่งเน้นด้านการนำเสนอสารสนเทศทางการผลิตเพื่อช่วยสนับสนุนกิจกรรมทางด้านการผลิตและการดำเนินค่ะอาจารย์ ยกตัวอย่างเช่นนะคะการวางแผนกลยุทธ์วิธีการวางแผนและการดำเนินงานแล้วก็การปฏิบัติงาน ที่อาจจะมีการเชื่อมโยงระบบสารสนเทศให้เข้ากับระบบสารสนเทศทั้งภายในและภายนอกองค์กรได้ อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับชุดวิชานี้นะคะอาจารย์ในภาพรวมเพราะว่าหน่วยนี้เนี่ยเป็นหน่วยที่หนึ่งนะคะอาจารย์
ครับ
ก็คือภาพรวมเราอยากจะให้นักศึกษาทราบถึงระบบสารสนเทศที่ใช้ในงานทางด้านการผลิตนะคะตั้งแต่อุตสาหกรรมที่อยู่ใน ระบบต้นน้ำจนกระทั่งกลางน้ำไปถึงปลายน้ำเลยนะคะในภาพรวมก็คือว่าเราใช้ระบบสารสนเทศนี้นะคะนำมาประยุกต์เพื่อใช้งานทางด้านการผลิตเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้ได้ ตรงกับวัตถุประสงค์ทางองค์กรที่ต้องการก็คือผลิตได้ตามกำหนดแล้วก็สามารถที่จะมีการ ทำงานที่มีความยืดหยุ่นและสามารถจัดหาทรัพยากรได้ตามความต้องการด้วยค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์ครับพอทราบถึงความหมายที่อาจารย์เล่าให้เราฟังนี่นะครับมีอยู่คำหนึ่งนะครับที่อาจารย์กล่าวถึงคำว่าการผลิตและการดำเนินงาน ไม่ทราบว่าอาจารย์จะช่วยอธิบายให้เราฟังสักนิดได้ไหมครับ
ได้ค่ะสำหรับการผลิตและการดำเนินงานนะคะสามารถสรุปเป็นประเด็นได้สี่ข้อได้แก่ข้อแรกนะคะจะเกี่ยวข้องกับแนวคิดแล้วก็ความหมายของการผลิตและการดำเนินงานซึ่งจะกล่าวถึงในเรื่องของทั้งแรงงานเงินทุนเครื่องจักรเทคโนโลยีวัตถุดิบวิธีการผลิตนะคะความต้องการการตลาดการจัดการซึ่ง รวมรวมแล้วเราจะเรียกว่าปัจจัยทางด้านการผลิตค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ในส่วนของเอ่อส่วนที่สองนะคะวิวัฒนาการทางด้านการผลิตค่ะเริ่มจากการผลิตจำนวนมากนะคะเก็บสินค้าไว้ในคลังเพื่อรอการขายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาพัฒนาเป็นผลิตตามคำสั่งค่ะก็คือลดต้นทุนในการจัดเก็บสินค้านั่นเองนะคะอาจารย์ส่วนที่สามนะคะก็คือรูปแบบของการผลิตค่ะ รูปแบบของการผลิตเนี่ยนะคะจะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มากเอ่อขออภัยค่ะ รูปแบบของการผลิตเนี่ยนะคะจะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มากระทำเป็นหลักโดยคำนึงถึงการเปลี่ยนรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงรูป การเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์นะคะหรือว่าการให้บริการเป็นต้นและส่วนสุดท้ายค่ะระดับในในการผลิตจะแบ่งออกเป็นสามระดับด้วยกันก็คือระดับปฐมภูมิทุติยภูมิและตติยภูมิค่ะอาจารย์คะ
ครับก็คงต้องขอถามอาจารย์ต่อนะครับว่าการผลิตในระดับต่างๆนะครับที่เรียกว่าระดับปฐมภูมิทุติยภูมิและระดับตติยภูมิอาจารย์ช่วยขยายความให้ทราบสักนิดได้ไหมครับว่าพอรู้สึกว่าภาษาทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับอาจารย์
ค่ะสำหรับสามคำนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรียกกันง่ายๆเลยเนี่ยหลายๆคนก็คงจะงง แม้กระทั่งกลุ่มของผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเองก็ดีนะคะอันนี้จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับศัพท์ทางเทคนิคนะคะซึ่งถ้าเราหมายถึงการผลิตขั้นปฐมภูมิแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า primary production นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย จะหมายถึงการผลิตแบบดั้งเดิมตัวอย่างเช่นการเกษตรป่าไม้พวกประมงการเลี้ยงสัตว์การทำนาซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับกลุ่มอุตสาหกรรมในครัวเรือนขนาดย่อยนะคะแต่ว่าจะเป็นแค่ ระบบเดียวเท่านั้นส่วนในระบบขั้นทุติยภูมิหรือว่า secondary production เนี่ยนะคะก็จะเป็นการนำผลผลิตเนี่ยจากขั้นปฐมภูมิค่ะมาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นการนำสับปะรดมาผลิตเป็นสับปะรดกระป๋องนะคะนำผ้าฝ้ายมาทอเป็นผ้าการทำเหมืองแร่นะคะ การย่อยหินแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มทุติยภูมิเนี่ยจะเป็นกลุ่มของประเทศที่กำลังพัฒนาค่ะอาจารย์
ครับ
และสุดท้ายค่ะขั้นตติยภูมินะคะหรือว่า tertiary production นะคะซึ่งขั้นนี้เนี่ยจะเป็นการนำผลผลิตจากทั้งสองขั้นที่กล่าวมานี่นะคะส่งไปยังผู้มือผู้บริโภคค่ะเรา ในส่วนนี้อาจจะรวมถึงอุตสาหกรรมบริการไปด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นงานราชการการค้าส่งการค้าปลีกนะคะถ้าในอุตสาหกรรมก็คือกลุ่มที่ผลิตตั้งแต่การทอผ้านะคะแปรรูปนะคะจากปั่นด้ายทอผ้าแล้วก็แปลงเป็นเสื้อผ้าค่ะอาจารย์
ครับนักศึกษาและท่านผู้ฟังก็คงจะรับทราบแนวคิดและความเป็นมาของระบบสารสนเทศในอุตสาหกรรมกันแล้วนะครับ ในช่วงหน้านี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการนำระบบสารสนเทศไปใช้ในการผลิตอุตสาหกรรมบ้างว่าเป็นอย่างไรช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ นักศึกษาและท่านผู้ฟังครับในช่วงนี้นะครับเราก็คงจะทราบถึงความเป็นมาและแนวคิดเกี่ยวกับระบบสารสนเทศในอุตสาหกรรมกันไปแล้วนะครับต่อไปครับเราก็จะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการนำเอาระบบสารสนเทศมาใช้ในอุตสาหกรรมว่ามีแนวทางการนำมาใช้อย่างไรอาจารย์กรุณาให้รายละเอียดด้วยสิครับ
ค่ะได้ค่ะในส่วนของการนำระบบสารสนเทศมาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตนะคะจะประกอบไปด้วยห้าขั้นตอนหลักค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็คือการใช้ระบบสารสนเทศในการป้อนนะคะซึ่งในกระบวนการป้อนเนี่ยจะเป็นส่วนงาน แรกของการผลิตที่เริ่มจากการหาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตก็ว่าได้เลยซึ่งการ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรทางการผลิตที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะซึ่งนักศึกษาสามารถหา สามารถศึกษารายละเอียดนะคะมีแทรกตามหน่วยที่ หนึ่งถึงสี่ และชุดวิชา เก้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ เทคโนโลยีการวางแผนและควบคุมทางการผลิตค่ะในส่วนที่ สองนะคะขั้นที่สองการใช้ระบบสารสนเทศในการจัดทำฐานข้อมูลทางกระบวนการผลิตค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศในกระบวนการผลิตได้แก่การจัดการการผลิตและการจัดการกระบวนการผลิตนะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น ซี ไอ เอ็ม แล้วก็ แคด บอม พี แอล เอ็ม แล้วก็ พี ซี เอ็ม ค่ะซึ่งอันนี้จะมีอยู่ในหน่วยที่สองนะคะ และก็ขั้นที่สามนะคะการใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการวางแผนและควบคุมการผลิตซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศในกระบวนการวางแผนและควบคุมการผลิตค่ะในส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับ แคด แคม เอ็ม อาร์ พี ซี เอ พี พี แล้วก็ เจ ไอ ที ที ค่ะหรือว่า จิต นั่นเองนะคะ ซึ่งรายละเอียดเราก็สามารถที่จะดูได้ในหน่วยที่สามค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะการ ส่วนที่สี่ค่ะการใช้ระบบสารสนเทศในกระบวนการโลจิสติกส์นะคะซึ่งในส่วนนี้เราก็จะดูในรายละเอียดในหน่วยที่สี่นะคะและส่วนสุดท้ายค่ะการใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการประสานงานในกระบวนการผลิตในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการประยุกต์ใช้โปรแกรมโดยเฉพาะมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในงานอุตสาหกรรมซึ่งจะมีอยู่ในหน่วยที่สี่นะคะซึ่ง ในข้อมูลต่างๆเนี่ยถ้านักศึกษาอยาก ทราบภาพรวมโดยละเอียดก็คงต้องศึกษาจากภาพที่ หนึ่งจุดสอง หน้า สิบแปด ของหน่วยที่หนึ่งนะคะเราจะเห็นภาพรวมทั้งระบบในการนำสารสนเทศไปใช้งานค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วก็เออนอกจากนั้นนะคะก็ขอเพิ่มเติมในส่วนของกระบวนการทางธุรกิจสักเล็กน้อยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการทางธุรกิจก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำสารสนเทศไปใช้นะคะจะสามารถแบ่งออกเป็น ห้าประเภทค่ะประเภทแรกก็คือการออกแบบการผลิตนะคะประเภทที่สองระบบการวางแผนการผลิต ประเภทที่สามระบบการจัดการโลจิสติกส์ประเภทที่สี่ระบบการดำเนินงานทางการผลิตและประเภทที่ห้านะคะระบบการควบคุมทางการผลิตค่ะอาจารย์คะ
ครับอาจารย์ครับแล้วในส่วนของการนำเทคโนโลยีระบบสารสนเทศมาใช้ในงานการผลิตล่ะครับต่างจากการนำระบบสารสนเทศมาใช้หรือไม่ครับอาจารย์
อันนี้แตกต่างอย่างแน่นอนนะคะซึ่งถ้าเราพูดถึงระบบสารสนเทศที่นำมาใช้เนี่ยเราก็จะใช้งานในส่วนของเอ่อการที่คล้ายๆกับการนำเอ่อเอาระบบที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะข้อมูลโปรแกรมนำมาใช้งานเฉยๆค่ะตั้งแต่อุตสาหกรรมต้นน้ำถึงปลายน้ำแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการนำเทคโนโลยีระบบสารสนเทศมาใช้เนี่ยนะคะเราจะมีวิวัฒนาการมาจากการวางแผนขั้นตอนการทำงานการผลิตในอุตสาหกรรมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะคะมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานนะคะเครื่องจักรแล้วก็ระบบอัตโนมัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกระบบหุ่นยนต์ต่างๆค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
พวกนี้เนี่ยโดยสรุปก็คือว่า เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะคะก็จะมีวิวัฒนาการมาจากการวางแผนขั้นตอนการทำงานการผลิตในอุตสาหกรรมซึ่งเริ่มจากการใช้แรงงานคนนะคะแล้วต่อมาเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนระบบมาใช้เป็นเครื่องจักรค่ะแล้วก็เทคโนโลยีอัตโนมัติเนี่ยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพึ่งคนนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยแรงงานจะมีหน้าที่เพียงควบคุมดูแลเครื่องให้เครื่องทำงานเป็นปกติเท่านั้นแต่ถ้าหากเราพูดถึงเทคโนโลยีอัตโนมัติทางการผลิตแล้วแล้วก็ตรงนี้นะคะเราจะใช้เทคโนโลยีที่มีการตอบสนองการผลิตในปริมาณสูงค่ะแล้วในในตัวเทคโนโลยีนี้เองเนี่ยนะคะก็จะไปเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ระบบเทคโนโลยีอัตโนมัติของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะคะที่จะช่วยให้ผลผลิตเนี่ยมีมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดจะเห็นได้จากอุตสาหกรรมรถยนต์นะคะแล้วก็อุตสาหกรรมใหญ่ๆที่จะต้องใช้การผลิตแบบซ้ำๆอยู่เรื่อยๆค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่จะขาดไม่ได้ก็คือใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักร ซี เอ็น ซี แคด แคม เอฟ เอ็ม เอส แล้วก็ ซี ไอ เอ็ม มาช่วยในการผลิตนะคะ ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะพอพูดถึงเทคโนโลยีแล้วเนี่ยคงต้องขอเพิ่มเนื้อหาสักเล็กน้อยค่ะ ก็คงจะต้องกล่าวถึงส่วนของการนำระบบสารสนเทศมาใช้นะคะอาจจะไม่สมบูรณ์ทั้งหมดถ้าเราไม่กล่าวถึงการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบการผลิตและปัญญาประดิษฐ์ค่ะในส่วนของการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบนะคะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนนะคะก็คือคอมพิวเตอร์ช่วยในงานออกแบบเอ่อขออภัยค่ะคอมพิวเตอร์ช่วยในงานผลิตนะคะหรือ Computer Aided Manufacturing นะคะที่เราเรียกกันว่า แคม นั่นเองนะคะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ช่วยในการควบคุมเครื่องจักรนะคะแล้วก็ในส่วนที่สองนะคะจะเป็นคอมพิวเตอร์ช่วยการผลิตแบบบูรณาการค่ะหรือว่า Computer Integrated Manufacturing นะคะหรือ ซี ไอ เอ็ม นั่นเองค่ะในส่วนนี้ก็คือเป็นการนำคอมพิวเตอร์มาสร้างกระบวนการทำงานให้กับโรงงานเพื่อความยืดหยุ่นแล้วก็คล่องตัวในการทำงานนะคะ สำหรับในส่วนที่สามนะคะคอมพิวเตอร์ช่วยในงานวิศวกรรม Computer Aided Engineering หรือ ซี เอ อี ค่ะเป็นการสร้างแบบจำลองเพื่อการทดสอบการวิเคราะห์และประเมินต้นแบบของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะในทั้งสามส่วนนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันก็ขออนุญาตในส่วนสุดท้ายเลยแล้วกันว่าเรื่องสุดท้ายในหน่วยนี้ก็คือที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะคะซึ่งเราเรียกว่า artificial intelligence นะคะหรือว่าเป็นสาขาวิชาวิทยาการความรู้ที่พยายามทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมีความสามารถในการศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหาได้นะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการใช้ระบบนี้เข้ามาเนี่ยมีมากขึ้นนะคะแล้วก็นักศึกษาสามารถที่จะอ่านรายละเอียดได้ในชุดวิชานี้ในส่วนของตั้งแต่ หน่วยที่ห้าเป็นต้นไปค่ะสำหรับความแตกต่างของระบบสารสนเทศทั่วไปนะคะกับระบบปัญญาประดิษฐ์จะมีความแตกต่างกันนะคะก็คือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะประมวลสัญลักษณ์และตัวเลขไม่ดำเนินตามไม่ดำเนินตามขั้นตอนทางคณิตศาสตร์แล้วก็ให้ความสำคัญกับการรับรู้แบบแผนด้วยนะคะแต่ส่วนระบบสารสนเทศทั่วไปเนี่ยจะประมวลผลทางคณิตศาสตร์ค่ะแล้วก็ใช้แค่วิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหาตามขั้นตอนโดยใช้หลักทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะซึ่งเนื้อหาทั้งหมดที่ได้อธิบายในรายการนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของหน่วยที่หนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบอัตโนมัติเนี่ยก็จะไปพูดถึงในระบบอัตโน ขออภัยค่ะไปพูดถึงระบบอัตโนมัติทางการผลิตอุตสาหกรรมสามารถอ่านรายละเอียดได้ตั้งแต่หน่วยที่หกเป็นต้นไปค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับนักศึกษาและท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรายการมาโดยตลอดพอมาถึงตอนนี้นะครับท่านก็คงจะสรุปสาระสำคัญของรายการในวันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เวลาของรายการในวันนี้ก็หมดลงแล้วโอกาสนี้ผมขอขอบคุณท่านอาจารย์สิริพิชญ์ วรรณภาสที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สำหรับรายการในวันนี้อาจารย์สิริพิชญ์ วรรณภาสวิทยากรสุดาวดีจตุธนสุวรรณประสานงานประกิตจักรรวยควบคุมเสียงและผมพิทยาจำเริญจรัสวิทย์จัดทำบทดำเนินรายการและควบคุมการผลิตรายการ พบกับรายการวิทยุกระจายเสียงประกอบชุดวิชาระบบสารสนเทศและระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรมได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ